ความรู้สึกแตกต่างจากตอนเล่นสองคนชิบหายเลยสองคนนี่คือเจอสี่ต้องคำนี้
จริง
โดดไปแล้ว
ว่าไอ้เหี้ย
เอ๊ะ
กันแล้วมั้ง
เอ้ยมีคนลงโอ้โหสองตี้
เห็นหนึ่งตี
สามตี้
งั้นเราลองซ้ายนะ
ไอ้เหี้ยล้มหมุนล้มกู
ไหวชิว
อ้าว
เอาแน่
ใครอ่ะ
โชคดีเว้ย
ผมเอง
หนึ่งอีกหนึ่ง
เนี่ย
โชคดีเว้ยอ่อนอ้วน
โอ้โหแล้วกูมาลงบนเคน ควรทำยังไงดี
ไอตะวันนะไอตะวันยิง
ฟรีไฟกันเลยฟรีเล่นกันเลยเดี๋ยวผมนอนชี้จุดให้
โอ้
เอื้อ
ฆ่าตัวตายหมดไส้เก็บหา
ไปไหน
เว้ย
อยู่ไหน
คอนนี้มีนะ
อยู่หน้าพี่
ครับ
ตามเพื่อนลือไปเลย
ผมมาแล้วผมลงมาแล้ว คอนแดงเหรอ
คอนมาร์คฟ้ามีคน
หน้าผมอะไร
เอาไปชุบสกาย
มีตัวหนึ่ง
แป๊บหนึ่งไม่มีปืนเพิ่งจะลงมาเอง อยู่ต้นไม้นี้ โกดังเนี้ยมี
Watch out!
วีเอสยิงผม
แล้วแบบจะกินให้มา เชียร์ทั้งเรื่องด้วยไอ้เว้ยกู
Watch out!
นี่ อย่างเงี้ยโดน
ไอ้เหี้ยคือในคอนไม่มีแล้วอีกตอนเนี้ย
พี่ล็อกหน้ากระดังให้หน่อยได้ไหมพี่เดช
ล็อกอยู่ล็อกอยู่
3 2 1แล้วก็ไป
เหี้ยตะลิ กระโดดจับ
อยู่ขวา
ปีนเข้าไปยิงไอ้เหี้ย
ลง เน็ตโอ้ยเหี้ยตัวเน็ตตัวไกล
อยู่ตรงนี้สองตัว
Marked a location.
ต้นไม้นี้ต้นไม้นี้อ้าวมันวิ่ง
ต้นไม้นะสองตัว
สาวมากมายอะไร
มันไม่วิ่งอยู่ตรงนั้นน่ะสองตัว
มันวิ่งมาชิดแล้ว
เหี้ยเจอกูสัตว์
เฮ้ยสำรองอะไรสำรองอะไรเหี้ยตอน
น็อก
มันมีปืนหรือเปล่าวะ
โลเรื่องที่ดีเอ็มหรอ
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งวะ
ไอ้เหี้ยแต่ว่าถ้วยที่ได้นี่จริงๆน้องนักข่าวนะ ไอ้เหี้ยอะไร
เออ
น็อกอีกอ่ะ
แม่งมีสองตัวตรงนั้นอะ
ตัวเดิมเนาะ หมด
เหี้ยกวาดมาแตกข้างล่าง
เดี๋ยวดักโดดให้
โดดไปแล้ว
ตายกันเรื่อยตายเรื่อยตายเรื่อยสุดท้าย
กำแพงปะ
ไม่ได้
ไปฝั่งนู้นแล้ว
วิ่งข้ามไปฝั่ง
ไม่ได้เลยกูมาทำไมเนี่ย ผมโลนะอะไร
ข้างนอกละ
ดึงก่อนสองตัวสองตัวดึงยา
อ้าว
ไกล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 ตอนนึง
ไปพร้อมยัง
ดึงเลย
แล้วมันเกลียด
ในบ้าน
ว่าไอ้เหี้ย
ไม่ต้องเรียกกันแล้วมั้ง
จิ๊กซอว์มีรถจอด ตึกสูง
ไป ไป
ขับออกละ ขับไปทางบ้านแอลอุ้ยไปไกลเลย
อุ้ย
เชลซีมองหนึ่งครับผมแมนซี
โอเค
โปรไปเนี่ย
ขับไปทางมาร์คฟ้า
โปรไปเนี่ย
เห็นด้วยนะ
อ้าวมันบั๊ก
โอ้โหโปร
มันยิงกันมันยิงกันมันจอดยิงกันอ๋อมันไซส์กันในบ้านแต่มันมีคนอยู่ในตึก
มันมีคนอยู่ตึกสูง
บ้านเบียร์บ้านเบียร์
วิเที่ยวกดอย่าข่วนเก้าอี้
เอาบ้านก่อนดีกว่า เอาบ้านก่อนดีกว่าเอาบ้านก่อนดีกว่า
เอาไม่ทันละ
โอ้
มาเอาจิ๊กซอว์ก่อนแล้วเนี่ย
เหี้ยไกลมึงไม่ยิงมึงไปยิงตัวไกล
บ้านมาร์คฟ้า
บ้านน็อกหนึ่ง เอาตึกก่อน
ตามได้มาหนึ่ง มีตัวหนึ่งโดด
เฮ้ยโดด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 
ไป
ยังเหลืออีกตัวหนึ่ง โดด
นอนล็อกเลย อย่าง
โดดปะ
มันอยู่ตรงอันเนี้ย ตรงชั้นลอยอ่ะตัวหนึ่ง
นอนล็อกอยู่
กูทำอะไรลงไป
ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่นะอันนี้บอท
นายอนนา ไอ้สัตว์นายอนนา
มาเข้าไปละ
เออไอ้เหี้ยไอ้อยู่แม่งยิงเวอร์อีกแล้วอ่ะ
ล็อกไม่ได้แล้วนะพี่ติน
มาละมาละ
ต้องไปช่วยพี่ตินอ่ะ
อันเนี้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เอาคนบนนี้ก่อน
อีกเหรอ
โอ้ยกลับไปมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเฮีย
พี่ได้รับแบบนึง
หมด
ได้เราอยู่
มันหมดยังพี่ติน
มันปาเนตทิ้งไว้อยู่
อารมณ์โมบาย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ก่อกำเนิดของให้ เรเดียน SX
อยู่ชั้นไหนพี่เดชเดี๋ยวเนี่ย
ชั้นบนสุดเลยชั้นบนสุดเลย
ดาดฟ้า
เรเดียน SX ของให้
ตายตายตาย
เรเดียนไหมโมบายมานี่เรเดียนไหม
เฮ้ยเราตึงกันไปเปล่าวะบางที
ความรู้สึกแตกต่างจากตอนเล่นสองคนชิบหายเลย <laughs> สองคนนี่คือเจอสี่ต้องคำนี้
จริง ต้องขับรถหนีอ่ะ
เมื่อกี้มีใครยิงผมปะ
ไม่มี
ไม่มี
นั้นแสดงว่าบ้านจู่มี คนยิงวีดเก็บเสียงมา
ไหน
บักกี้มันจอดอยู่ แถวนี้
Enemies ahead!
ไปเดี๋ยว
เกม
หา
มันดู
มารับ
รถไม่เจอ
smooth อะนะ
หน่อย
ดูแบบเดินแข็งๆไงไม่รู้ไอ้เหี้ย เออเซิร์เจนจริงก็เซิร์เจนทำอ่ะไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูว่าเดี๋ยวเขาคงแก้เดี๋ยว ตอน PUBG Mobile มาแรกๆเล่นมาครับ มาแบบเย็นแม่ยังก็ สี่
จะไม่อยู่แล้วอ่ะ
อืม มันยิงเก็บเสียงมา
เลือดเสียงครับ ตายแน่นอนเอาไอ้เหี้ยมันติด
อยู่
อยู่บ้านจั่ว
ตรงต้นไม้
อ๋อ
หน้าผมต้นไม้เลยต้นไม้บักกี้เห็นปะ
อืม
ต้นไม้
ต้นไม้ที่
Enemies ahead!
ตายดีกว่า
สัตว์นี้เนียนทำเนียนเฮียทำทรงยิงติด
เขาเขาไหนเขาก็ดูเหรอ
มันเป็นอะไรวะ สุกี้
เขาพี่เอ้ย
สุกี้หม่าล่าโอ้
โอ้เรียบร้อย
แฟร์กันโอ้โห
ยเฮีย
เฮียกอซ่าโดนทุกนัด
กี่คนอะ
Watch out!
ตัวเดียวตัวเดียว
เฮ้ยพี่น้ำมันจะหมดวะ
ตัวเดียวเหรอเท่มเลยก็ได้นะ
ใช่
น้ำมันหมดแล้ว
ใส่เฮียนะ
สโมคให้ไปเลยไปเลยไปเลย
ต้องเดินเอาอะ โอ้ยเฮียมันขาดเม็ดเดียว
มันคมอยู่นะ เออ
มันคมมันคมมัน
ใช่ใช่
ตาย
คม
โอ้ยไม่เอาก่อ
คมจริง
มันยิงเอากอซ่ายิงเข้าหัวดอกหนึ่งเมื่อกี้ตั้งขับรถอยู่
ฟ้ายิงระยะนี้
มีลาม่ามีเสาทุบด้วยนะเอาดีๆ โอ้
เฮ้ย
โหผมไม่คมหมวกหายขอร้อง แต่ว่า
แต่ผมว่าดีนะถ้าแบบเป็นชุบแต่ว่าเป็น
แต่
map ใหญ่อะที่ไม่ใช่ map เล็กแบบเนี้ย
แบบเล็กเหรอ
เออเพราะว่า มันเล่นได้นานแล้วมันมีของเกิดไง
พี่บอยบอกว่าอย่าเพื่อนกูเยอะ
วันแมนกูยังพอกลับมาได้เล่นหน่อยเฮียแม่งโดด
ก็ดีอยู่
ว่ามันอันนี้
ยุมหัวกูกันไม่พักเลยเฮีย
แบบถ้าเกิดว่าจะเอาไปเหมือนแบบอยากดีหน่อย
ต้องหารถเฟิร์มมันมีรถวะเฮ้ย flare gun ขึ้นฝั่งซ้ายอีก
มีบักกี้ดอก
เฮ้ยผมมี
กับฝั่งขวา
เออแม่ flare gun flare gun อะ
น้ำมัน
เอาไงเอาขวาเอาซ้ายก่อน
ไปเลย
ข วา
flare gun ดีกว่า
จะไปกับสกาย
พี่ดูบนหัวให้หน่อยเอ้ยเออพี่ดี
ไม่เห็นนะ flare gun มันอยู่นู่น
แม่มันเล่นอย่าง
flare gun
ไม่
นี้
อยู่นู่น
มีตกแถวนี้อีกลูกนึง
อ๋อโอเค
เนี่ยนะ
มองไม่เห็นนะตอนนี้
อ๋อนี่ไง ข้างบนหัวปะสกาย ในจอร์ดปะ
เห็นนะพี่
ไอ้ต้น
ฮะ
มันยังไม่ตกเลยปะ
เกม
ไปกันคนละที่แล้วไปกันคนละ
ไม่เอานู้นก็ได้ปะ
ไม่รู้วะ
ที่แล้ว
ไม่ไอ้
เอา
จอร์ดอะมีที่หนึ่งจอร์ดมีที่หนึ่ง
ลูกเนี้ย ใช่
ใช่ใช่จอมีที่หนึ่ง
ไอเห็นจอร์ดอีกลูก
นี่ไง
ปักกี้ปักกี้ปักกี้หน้าเรา
น่าจะไอเนี่ยแหละ
นั่นผม
ล้อมาแล้ว
น่าจะ flare ไอเนี่ยแหละเดี๋ยวเช็คของก่อน
อืม ให้ยิงล้อแม่งก่อนเลย
แล้วตามมานี้เลย
น่า
เคยเจออยู่เพราะเป็นแฟน
อ่าใช่ไอเนี่ยแหละแฟร์
โอ้ยเหรียญแม่งโคตรเยอะเลยสัตว์
นี่มันมีปืน flare ด้วย
เหรียญ 111 อัน
มันยิงกลางเลยอ่ะ
ไป
เฮ้ยเห็นอยู่เห็นปะ
ตอนอยู่อัลฟาเรส
เห็นพี่
น่าเก่าไปไหนแล้วเนี่ยบินบินแล้วครับ
เคาน์เตอร์
เฮ้ยมันไม่น็อกได้ไงวะ
น็อกน็อกน็อก มันยังเจ็บมันเม็ดเดียว
ไอ้บ้า มันยังเหมือนจะคานมาให้เพื่อนชุบเลย
ยาฮู
อย่าฮือ
อือหือ ไอ้เชี่ย เฮ้ยรถหน้าเรา
ไหนอะ
เปล่าวะ
แต่ห้องดึกกูเห็นมึงโดนแบบโดน
มันมีรอยล้อรถขึ้น
ไม่เห็น
ยิงเป็นแบบนี้ซาลาเปาอะ
มันไม่ได้ยินเสียงตีนคนอื่นเลยอะ
บักปะ
มันมีคนเดียวเอง
อะไรนะ
น้ำมันน้ำมันตะบัสน้ำมัน
วะ
ไปเรื่อยกูจะไก่แม่ไอ้สัตว์
น้ำมันหมด อย่าเพิ่งบูทขับธรรมดาก่อน
อืมเนี่ยไม่ได้บูท
ไอ้เหี้ยต้องเหยียบ
มีรถจอดอยู่ฝั่งตรงข้ามไปเก็บได้
เกมด้วยเ
ฟอนเล้งไงดิ
เอดับ
อ๋อไอ้เหี้ยนั่นมันไอ้นี่นี่หว่าไอ้ดอป
กมแรก GPS แม็ก 3อ่ะ
เฮ้ยซ้ายมีคน
เกมที่3แพ้เฟส3-2โต้งคาบักกี้วิเตอร์ของซะ เหี้ย ปี
เขาแบบสามัคคีกันเล่นมากเลย อยู่คนละจุดหมดเลย
เหลืออยู่สี่คน
บนโลกนี้มีคนถือบัวฮัลโหล
แล้วกูจะไปหาจากไหน
ตี้นี้มันไม่ครบด้วยนะ
นี่ก็ไม่ครบ
ใช่
หรือตี้เดียวกันกับที่อยู่
น่าจะเป็น
ตี้เดียวกันเปล่าเออ
บนตึก เออน่าจะตี้เดียวกับติน
แต่ตี้นี้มันเหมือนจะไม่มีรถว่ะ
ถ้ามันมีน้ำมันวะพี่ที
ไม่แบบ
ไม่มี
หมดแล้วไงมันเขาก็ชิวๆแล้วไงเต้นะ
เช็คแล้ว
WI แล้ว ต้องมีตัวต้องมีตัวโอ้โหไอ้เหี้ยกูไม่ได้ไปจีนแต่กูไปอยู่ซาอุกูโอเคไป
สงสัยต้องฟาดเอง
ไม่มีน้ำมันเหรอผมมีนะ
ไอ้เหี้ยปลายปีเนี่ยพวกไป
น้ำมันเราหมด
และ
เนี่ยมีรถอยู่ในโรงรถ
ไอ้เหี้ยเทปไป
ฮัลโหลผ่านมา
เดือน ไอ้พวกที่ซาอุ
มาเดี๋ยวพาไปเอารถจิ๊ป
ดี ตอนที่ดีที่มันขึ้นมาใหม่
เออ
ว่าเจอแจ็คพอตแน่ชัดเลย มีบนหัวมีตัว
ล่า ร้อยล่าไอ้เหี้ย
นี่ไง
ไอ้เหี้ยเรา
ว่าแล้วว่าต้องเจออะไรแปลก
ไป เราแยกกันหาเถอะ
อืม
เหลือแค่สามคนเอง
มันเหลือไม่ครบด้วยเมื่อกี้ยิงไปสองไอ้ตัวนั้นตายเลย
โอ้โห
ล่าล้านอ่ะ
ปะติน
ๆได้เลย
งั้นก็น่าจะเหลือ
เอาวงบัลเลอร์
อาจจะสามคนครบตี้
ที่ตั้งที่แล้วที่จะบินไอ้เหี้ยที่จะบินไปเกาหลีแล้วนั่งตั๋วเครื่องบินไปเสร็จปุ๊บแล้วอยู่มันก็คุยกันแล้วก็บอกว่ามาตายมันเป็นการ
มันมีตี้เฟสไอจิ๊กซอว์อีกนะที่เราฆ่าไม่หมดอ่ะ
อาจจะเป็นตี้เดียวกับแฟร์กันก็ได้
โลกมืดเลยไอ้เหี้ย
อืม
เออจริง
ไปเล
โห
ย
คือแบบกูอุตส่าห์แบบวิ่ง
หาต้าเลยครับ
มันกว้างใหญ่
วิ่งทำวีซ่ากันวิ่งไปเวียน
เธอพอกลับมาแบบปกติแล้วมันไม่หนุกเลยมันจะหาคนเจอ คนมันไม่ห้าวเหมือนตอนมีสองชีวิตไง
ไอ้เหี้ย
อุ้ยเหี้ยตอนมีสองชีวิตคือแม่งเดินใส่กูดูแบบ
มันพวกเนี้ยไอ้เว็บ
ข้างหน้าพี่ตินสองตัว
เหี้ย แล้ว
ตินปักกี้
ขับไปเลยขับไปเลย
เลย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 
เดินเป็น
เฮ้ยมีสวนเนาะ
เฮ้ยสองหัวเลย
โอ
เหลือตัวเศษละ
้ปัญหาหนัก
เศษละ
โหแล้วเฟสตัวท้าย มอบกูเถอะ ถ้าจบไวขนาดนี้เนี่ยรถข้างหน้าบักกี้ใครเนี่ย
เออเพิ่งมามั้งเมื่อกี้คันเนี้ย
ขอบคุณได้ 15 ดวงครับ จริงนะจริงนะพวก
น่ายังไม่เห็นมีเลย
มันรู้เยอะดิตัวเนี้ย
เออลองดู
ลองลืมไหม
ลุยเลย
อยู่เถอะ
ผมไม่อยากทำเพื่อนตัวเอง นี่อะไรแถวแถวตามเขา ล้อ มาจากล้อ
พี่เนตเหรอ
อืมไม่ได้เนต ใครเนตอ่ะ
ผมไม่ได้เนต
เฮ้ยคนอื่นเนตอยู่แถวนี้ติน
โอเค
ไม่ไอผมเนตลูกสองแต่ลูกแรกอ่ะไม่ใช่ผม
ไม่ได้เนตไม่ได้เนตได้เนตป้าติน
แม่กูวิ่งวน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 ไหนไม่ได้ยิงใคร
ไม่อยู่ไกลกันคนละโลกเลย
โอเคโอเคคนอื่นคนอื่นคนอื่น
มันเอ้ยมันคานอยู่แถวนี้ป่ะนี่ไง
นี่ไงนี่ไง
โอ้ยรถมึงจอดอยู่นี่นี่ว่าแล้ว
เออ ยอมเฉยๆผมทำเพื่อนไม่ลงถ้าผมปาใส่ดี
We're the best.
ดีมันเด็กขี้แค้นเลยผมปา
เฮ้ยเกินไป
ปาไม่ เอาละเอาโทษ
มีไอเบียร์ไงเคยทำครั้งหนึ่งโดนด่าไปที เฮ้ยสามคลิปแล้ววะ
มีแมปไหนมันกว่านี้ไหม
มีนาม่าไหมเออไป
มิรามา
เออเอามิรามาเอาตึงๆเดี๋ยวอันนี้มัน
สามคลิปแล้วเอาอะไรตึงอะดูยศด้วยไดมอนด์
แยกกันเล่นเฉย
มีลาม่าบ้างไหม
เออมีละ
ไม่ได้เล่น
เออมิรา
มา
มิลาม่า
มาดิ